กระบวนการผลิตภาชนะและผลิตภัณฑ์รักโลกจากวัสดุธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้บ้านทบศอก ตั้งอยู่ที่ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ดำเนินกิจการตามวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตวัตถุดิบในการทำภาชนะวัสดุจากธรรมชาติให้ได้มาตรฐานและมีคุณภาพ สอง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพในชุมชนให้กับผู้สนใจ สาม เพื่อเสริมสร้างศักยภาพความสามารถของชุมชนในการนำทรัพยากรชีวภาพมาใช้งานและรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ เพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ไม่มีอาชีพ รวมทั้งผู้ที่สนใจ ชุมชนบ้านทบศอกเป็นชุมชนคนชาติพันธุ์กะแย หรือกะเหรี่ยงแดง ซึ่งดำรงวิถีชีวิตโดยการเกษตรกรรมแบบวิถีดั้งเดิม ที่กำลังปรับเข้าสู่นวัตวิถีร่วมสมัย จากการเกษตรแบบไร่หมุนเวียนที่ใช้วิธีการกำจัดวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และเชื้อเพลิงจากธรรมชาติโดยวิธีการเผา สู่การเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และเชื้อเพลิงจากธรรมชาติให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน การดำเนินกิจกรรมของวิสาหกิจชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้บ้านทบศอก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพในการพระราชทานเครื่องทำจานใบไม้ เพื่อยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ และพัฒนาองค์ความรู้ให้กลุ่มมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น วิสาหกิจชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้บ้านทบศอก ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดจากผลิตภัณฑ์จานใบไม้สู่การนำเอางานจักสาน ซึ่งเป็นนวัตวิถีเดิมที่นำไม้ไผ่มาเป็นวัตถุดิบในการจักสาน ผนวกกับนวัตกรรมเครื่องจักรตอกที่ช่วยลดต้นทุนแรงงาน ต้นทุนเวลา และก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้น และเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมหนึ่งรางวัลจากสุดยอดนวัตกรรม เจ็ด Innovation Award ประจำปี คศ สองพันยี่สิบ ในงาน Thailand Synergy เพื่อ เอส เอ็ม อี นอกจากนี้วิสาหกิจชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้บ้านทบศอก ยังทำบทบาทของวิทยากรในการส่งต่อองค์ความรู้และแนวทางการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพให้กับชุมชนและเครือข่ายที่สนใจ ปัจจุบันวิสาหกิจชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้บ้านทบศอก ต่อยอดผลิตภัณฑ์อีกขั้น โดยการนำวัสดุเชื้อเพลิงจากธรรมชาติ เช่นต้นข้าวโพด ซังข้าวโพด ฟางข้าว แกลบ ต้นหญ้า ใบไม้ มาทำเป็นวัสดุรองแก้ว เป็นแผ่นวัสดุอเนกประสงค์ อีกทั้งเป็นการช่วยบรรเทาปัญหาการกำจัดวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยวิธีการเผา อันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรและเชื้อเพลิงจากธรรมชาติที่จะสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนในอนาคต ขอขอบคุณหน่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคม เพื่อนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน Seed เอ็น วัน และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่มีส่วนในการสนับสนุนให้วิสาหกิจชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้บ้านทบศอก ขับเคลื่อนมาได้จนถึงวันนี้ วิสาหกิจชุมชนของเรายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเพิ่มพูนศักยภาพของกลุ่ม เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับวิสาหกิจชุมชนได้เติบโต และก้าวสู่เวทีตลาดที่สูงยิ่งๆขึ้นไป ขอบคุณค่ะ